แปด สิ่งที่ต้องทำนำ ISO เก้าพันหนึ่ง รุ่งเรืองนะคะ วันนี้มาในตอนของ DC ค่ะ DC จะต้องทำอะไรนะคะ ถ้าเเราจะขมวดรวมให้ได้แค่ แปด อย่างนะคะ มีอะไรบ้าง หนึ่ง ค่ะ เจ้าหน้าที่ควบคุมเอกสารหรือว่า Document Control ของเราเนี่ยมีหน้าที่ในการพิมพ์เอกสาร หนีไม่พ้นเนอะพิมพ์จัดทำเอกสารต่างๆค่ะสองค่ะ มีหน้าที่ในการตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารนะคะ ว่าเอกสารตัวนี้ถูกต้องตามโครงสร้างขององค์กรไหม และถูกต้องตามข้อกำหนดของ ISO ที่เราเกี่ยวข้องหรือไม่ สาม ค่ะ ขอออก ขอแก้ไขเอกสารอาจจะเป็นการจัดทำตัวของใบดานะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการแบบรวบรวมใบดามาจากหน่วยงานอื่นๆนะคะทำการตรวจสอบให้ชัดเจนค่ะ สี่ ค่ะ แจกจ่ายเอกสารใน revision ใหม่ที่เกิดขึ้น หรือว่าเอกสารใหม่ ๆ ที่คลอดออกมานะคะ ก็มีการแจกจ่ายเอกสารตัวนี้ให้กับคนที่เกี่ยวข้องนะคะ ห้า ค่ะ อันนี้ลืมไม่ได้เลยนะ แจกจ่ายเสร็จแล้วเรียกคืนกลับมาด้วยนะคะ เรียกเอกสารคืนกลับมานะคะ แล้วก็มีการดำเนินการเกี่ยวกับเอกสารที่เรียกเก็บมาให้ชัดเจนค่ะ หก ค่ะ เป็นการจัดเก็บเอกสารในหมวดต่างๆนะคะ ที่เป็นเอกสารบันทึกคุณภาพนะคะ ตามที่องค์กรกำหนดว่าเราจะจัดเก็บในรูปแบบไหน แล้วก็เราจะจัดเก็บเป็นเวลาเท่าไหร่ค่ะ เจ็ด ค่ะ เมื่อครบอายุการจัดเก็บเอกสารแล้วนะคะ ให้ขอทำลายเอกสารมันอาจจะดูเว่อร์ๆนิดนึงนะ แต่มันก็ต้องขอทำลายเอกสารนะคะ และสุดท้ายค่ะ ให้คำแนะนำเพื่อนๆนะคะ ในองค์กรเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินการด้านเอกสารค่ะ และนี่คือ แปด หน้าที่ของชาว DC ที่จะต้องเอาไปทำกันนะคะ เพื่อทำให้ ISO เก้าพันหนึ่ง ขององค์กรของเรารุ่งเรืองนั่นเองค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำระบบ ISO นะคะ